สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกแล้ววันนี้ก็มานำเสนอของเล่นอีกชิ้นหนึ่งก็เป็นหลอดเหมือนกัน โดยวันนี้จะมานำเสนอ วิธีทำหลอดเต้น ทำให้ลูกๆเล่นหรือว่าทำให้หลานๆเล่นก็เป็นการนำของเหลือใช้ มาประดิษฐ์เป็นของเล่นให้เด็ก สร้างความตื่นเต้นให้เด็กๆวันนี้ก็อุปกรณ์ก็มีหลอดนะครับหลอด แล้วก็มี กรรไกรเหมือนเดิมแล้วก็มียางวงหนึ่งเส้น ครับมาดูวิธีการทำเลยก็อันดับแรกเลย จากหลอดที่มันยาวๆแบบนี้แล้วก็มาตัด ให้มันได้เท่ากัน ก็ เอามาพับแบบนี้นะครับพับปึ๊บ ก็อีกอันหนึ่งก็พับเหมือนกัน เลย ง่ายๆก็เอายางวงมาใส่เข้าไป แบบนี้ หลังจากนั้นเราก็หมุน หมุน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  หมุนไปเรื่อยๆหมุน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  เอาต้องหมุนให้มากที่สุดเลยนะครับเพื่อ หลอดมันจะได้เต้น เราหมุนประมาณนี้ ดูเลยนะครับมันเต้นยังไง มันก็ประมาณนี้นะครับเอาให้ลูกๆเล่น สร้างความบันเทิงในครอบครัวขอบคุณครับ